จุดความร้อนประเทศเพื่อนบ้านยังคงพุ่งสูงอย่างต่อเนื่องมทบสามสิบแปดประชาสัมพันธ์ถึงภัยของไฟป่าและชวนสร้างฝายชะลอน้ำ สวัสดีครับผมยืนอยู่ที่จุดบริการประชาชนหน้ากองพลทหารราบที่เจ็ดอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับซึ่งจุดนี้เองครับเป็นจุดที่คอยให้บริการพี่น้องประชาชนในการเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ถึงแม้ว่าในช่วงนี้ครับจะเป็นช่วงท้ายของการหยุดยาวครับแต่เจ้าหน้าที่ทหารรวมถึงจิตอาสานะครับยังคงตั้งจุดบริการประชาชนในส่วนการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในเขตพื้นที่ภาคเหนือก็ยังคงดำเนินการต่อเนื่องจะมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับเข้าสู่ปีใหม่มาสี่วันแล้วนะครับยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในช่วงเช้าและมีหมอกบางแห่งบนยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดเช่นเคย ส่วนในช่วงวันที่ ห้าถึงสิบ มกราคมครับอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าแต่ในช่วงสามวันหลังครับอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยบนยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดเช่นเดิมครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่เจ็ดองศาเซลเซียส ส่วนคุณภาพอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับอยู่ที่ สิบสามถึงสามสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พี เอ็ม สิบ อยู่ที่ ยี่สิบถึงห้าสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและ เอ คิว ไอ อยู่ที่ สิบสามถึงสี่สิบห้า โดยอยู่ในเกณฑ์ดีมากถึงดี เราได้นำค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ในวันนี้นะครับไปเปรียบเทียบกับเมื่อวานโดยพบว่าจะมีพื้นที่ที่มีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ต่ำกว่าหรือคุณภาพอากาศดีกว่าเมื่อวานสองพื้นที่นะครับคืออำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายและตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ส่วนพื้นที่อื่นๆนะครับจะมีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า สูงกว่าหรือคุณภาพอากาศแย่กว่าครับ เราพาคุณผู้ชมไปดูจุดความร้อนกันบ้างนะครับวันนี้พบหกสิบเอ็ดจุดอยู่ในป่าอนุรักษ์ห้าจุดเขตสปกหกจุดป่าสงวนสิบเก้าจุดริมทางสามจุดพื้นที่เกษตรยี่สิบห้าจุดและอื่นๆสามจุดครับซึ่งพบมากที่สุดที่จังหวัดนครสวรรค์สิบสองจุดเมื่อนำจุดความร้อนในปีนี้นะครับไปเปรียบเทียบกับปีหกสามพบว่าลดลงมากถึงสามร้อยสี่สิบสี่จุดและเปรียบเทียบในปีหกสี่ครับลดลงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบจุดครับถือได้ว่าลดลงค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ส่วนในประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศเมียนมาวันนี้พบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดประเทศลาวพบหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดและประเทศกัมพูชาพบสี่ร้อยยี่สิบเก้าจุด และจากการดูทิศทางลมฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกครับจะเห็นได้ว่าจะมีกระแสลมที่พัดเข้ามาจากประเทศเมียนมาและลาวซึ่งอาจจะส่งผลทำให้พัดฝุ่นควันข้ามแดนมายังประเทศไทยได้ โดยสรุปในภาพรวมครับเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับเมื่อวานพบว่าพื้นที่เผาไหม้ลดลงค่าฝุ่นละอองลดลงสภาพอากาศโดยรวมอยู่ในระดับดี ส่วนการปฏิบัติงานในวันนี้ครับพันเอกสมจริงกอรีเลขานุการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้านะครับได้เป็นประธานในการประชุมกับฝ่ายเสนาธิการและทีมนักบินเครื่องบินเซสนาหนึ่งแปดสองของกองทัพบกเพื่อวางแผนในการปฏิบัติงานป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองในเขตพื้นที่ภาคเหนือ ชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมมณฑลบกที่ สามสิบแปด ได้ร่วมประชุมกับหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอและผู้นำชุมชนที่อำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่านเพื่อขอความร่วมมือประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายเสียงให้กับประชาชนได้ทราบถึงพิษภัยของไฟป่าหมอกควัน อีกทั้งเชิญชวนสร้างฝายชะลอน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผืนป่าเพื่อเริ่มการสร้างป่าเปียกป้องกันปัญหาไฟป่าครับ
ในเขตพื้นที่ภาคเหนือในทุกจังหวัดนะครับก็จะมีการตั้งจุดบริการประชาชนแบบนี้ครับซึ่งหากคุณผู้ชมที่ใช้ถนนใช้เส้นทางนะครับหากต้องการความช่วยเหลือก็สามารถแวะได้รวมถึงหากพบเห็นไฟไหม้ป่าหรือว่าไฟไหม้ข้างทางนะครับก็สามารถแวะบอกเจ้าหน้าที่ได้ทางเจ้าหน้าที่นะครับก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าดำเนินการดับไฟป่าครับ